สวัสดีครับอยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับเนี่ย สวัสดีกันอีกคลิปครับ มาคันนี้จะเข้าได้หรือเปล่า รอชมครับเนี่ย เบิร์ดขั้นดังแต่ท่อเองนะครับเนี่ย <laughs> เอามารอชม
แต่เบิ้งแต่เบิ้งแต่เบิ้งก็แห้ง
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งความแห้งถ้าเบิ้ง
อ้าวดูถูกเลยดูถูกเลย ว้าวมิด
นึกว่าจะดังแต่ท่อครับนี่ แต่เตี้ยเอ้ยเจ้าไปเรียนยังอยู่พุ่นอีก
เอาใช้รถเจ้าของที่ไหนรถเจ้าของ
โอเคแล้ว
มีแล้ว เอามาจากกัน
มาคันเดียว
เนี่ยเอามาหน่อยเถอะ
พอยังสีเราขายขนมหมู่บ้านเราเมื่อย โอ้ยว่าจะได้ขั้นท่อดังนี่จังหน่อยเลยบ่ได้เลย
ไหนคันไหน
นี่
คือบ่ได้
ว่าจะให้ถอยเขานี่ไหม
รถไถเบิ้งเขาแจ้รถไถเบิ้งของเรา
รถจะตามกันอยู่ครับแรงนี่ก็ได้ โอ้ แรงแรงของเขาครับนี่ โอ้ขึ้นได้ไหม รถอะไรรถอะไรรถอะไร แรงครับนี่ มาดูจอห์นเดียจะเอาขึ้นได้หรือเปล่าครับนี่ โอ้รถ ชลมุนวุ่นวายเลยครับนี่ เอาดูคันนู้นก่อนครับนู่น โอ้คันนู้นก็ติดเหมือนกันครับนี่ ดันตูดเลย ฮะ ดันก้อนเตี่ย ยก เขาให้ยกก่อน น้ำตานี่ทีนี้ก็ จะดันตูดเลยหรือเปล่าครับนี่ เอา โอ้ เป็นแบบสบายสบายนะครับนี่ เดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับนี่ มาดูฟูโซ่240แรงม้าครับนี่ ขอจักช็อตเด้อ ขอจักช็อต ดู ตกหลุมครับนี่ ควนคือออกหลายเถอะ
ไปหน่อยไงเลย
ลุกปะวะ
เอาแค่จมมาแล้ว
พุ่งไปเลย
ไปพ้นสายไฟไปพ้นสายไฟเอ็ก ยิงไงพ้นสายไฟ
เดินหน้าไหม
เดี๋ยวรถ
รถเหมือนไม่มีแรงครับเนี่ย
เทเครื่องหนึ่งก่อนดับเครื่องหนึ่งดับเครื่องหนึ่งเดินหน้าครับ ไปรถไถไปไหนมาก่อน ว่าเดี๋ยวมาอยู่มันหลายคันแล้วคุณว่า
240แรงม้าครับเนี่ยคันนี้เนี่ย
โอ้ยบ่ว่าดอกเป็นซอกคุณน่ะ เอาเดี๋ยวนะ
ควนหลายวะคันเนี่ย
มักจะเทอร์โบแล้วแรงหักจะมา รถนี้
เครื่องหลวมเหรอวะเนี่ย
ฮะ
เครื่องหลวมเหรอวะควนออกคักตัวนี้ เอาผ่านไปหนึ่งคันแล้วครับเนี่ย เอามาดู27 27จะลงไหนครับเนี่ยกชกรพาณิชย์เนี่ยแม่เนาะป้ายเพิ่น
กดก่อน
<laughs> กชกรเตี๋ย อีโซเดก้า227หรือ3ยี่3ยี่ได้เนาะ
เอาเจ็บก่อน
สติ๊กเกอร์คือ3ยี่ป่ะ
ที่เพื่อล็อก วันนี้27ฝาดำ
อ๋อ มาดู27ครับนี่ ไปทางไหนอีกโอ้ตาย จักจิถอยจักจิไปไหน หมด
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ถอยหลังก่อนครับนี่ ต้องถอดแก้ขึ้นไปครับ
ไปเกียร์สองแล้วบ่ได้ บ่ต้องพุ่งเต็มที่ปื๊ดพุ่นเหรอมันสุดไหนยกเลย ถอยมาเลยถอยยาวเลยอย่ามันจำมันอย่าง ยกเลย
ถอดแก้เพื่อนอนุญาตระยับรถ
รถจะขับเองก็ติดด้วย
<laughs>
ไป อยู่ไหน
ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนให้ดูครับนี่โอ้รถเยอะมากครับนี่ ย่านจะถอยเหยียบคนไทยเหรอครับ <laughs> โอ้หอนอยู่หน่อยๆครับนี่ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ